สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Aceทีเด็ดอัคคีผมนะกับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับ 2564 นะครับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ครับเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่นี้เป็นคู่ระหว่างสวอนซีซิตี้หงขาวนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโลนะครับคู่นี้เริ่มแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรง ตามเวลาของบ้านเรานะครับนอกเหนือจากทีเด็ดมัดรวมคู่นี้แล้วใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมหรือติดขัดปัญหาเรื่องไหนอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมหรือว่าลีกไหนเพิ่มเติมสำหรับบอลวันเสาร์ในบอลค่อนข้างเยอะนะครับทักมาหาอาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอท่านหรือว่าอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลซูเปอร์ VP นะฮะติดขัดปัญหาเรื่องไหนทำคุยกันนะครับสถิติข้อมูลของทั้งสองทีมที่เคยพบกันมานะครับจากทั้งหมดกี่เกมเนี่ย ทั้งหมด 6 เกมนะฮะที่เคยพบกันมาสวอนซีชนะ3นะครับแล้วก็มีแพ้ทางฝั่งปีเตอร์โบโล1เกมแล้วก็เสมอด้วยกัน2เกมนะครับคู่นี้ให้กับราคาบอลอยู่ต่อทางฝั่งสวอนซีเนี่ยราคาล่วงหน้า1ลูกไหลลงเหลือครึ่งครบลูกจ่ายน้ำดำนะเอ็นมองว่าเกมนี้สวอนซีก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้เพราะว่า ทั้ง2ทีมนี้อยู่ท้ายตารางคะแนนของแชมป์ชิพอังกฤษนะครับโดยที่ว่าปีเตอร์โบโลเนี่ยอยู่อันดับที่ 20 แล้วก็สวอนซีเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 16นะ14 เกมที่ผ่านมาก็ชนะกันไปถึง 4 เกมนะฮะจาก 14 เกมของทั้ง2ทีมนี่แหละนะครับนอกนั้นก็จะหนักไปเสมอเป็นต้นใหญ่ทางฝั่งเจ้าบ้านสวอนซีนะครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ 5 เกมส่วนปีเตอร์โบโล 14 เกม ชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 8 เกมนะครับเอ็นมองว่าเกมนี้แฮนดิแคปราคาบอลอยู่ต่อสวอนซีทั้ง4หน้าราคาบอลและมีราคาลูกควบลูกครึ่งด้วยเอ็นมองว่าสวอนซีมีโอกาสในเกมนี้นะครับผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมไปดูทางฝั่งสวอนซีเกมล่าสุดไปเยือนเบอร์มิงแฮมแล้วแพ้มา 1-2 ซึ่งก่อนหน้านี้เล่นในบ้านของตัวเองชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 ชนะคาร์ดิฟซิตี้ 3-0 นะถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับถือว่าผลงานค่อนข้างดีแถมผลงานการเล่นในบ้าน3เกมล่าสุดเนี่ยชนะมาถึง3เกมติดนะฮะ ชนะฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 1-0 ชนะคาร์ดิฟ 3-0 ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 เกมนี้เป็นเกมที่ 4 ที่เล่นในบ้านตัวเองมีโอกาสนะฮะที่พบกับปีเตอร์โบโลเนื่องจากด้วยว่าปีเตอร์โบโลนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะถึงแม้ว่าเกมล่าสุดนะฮะเกมล่าสุดถามว่าปีเตอร์โบโลเนี่ยนะฮะเล่นในบ้านตัวเองชนะควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับ 2-1 แล้วก็ไปเยือนฮัลซิตี้นะฮะฮัลซิตี้เนี่ยชนะมา 2-1 ซึ่งก่อนหน้านี้แพ้มา 2 เกมติดแพ้มิดเดิลสโบ 2-0 นะฮะเล่นในบ้านตัวเองแพ้บริสตอลซิตี้นะครับ2-3นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังนะฮะมีแพ้แล้วก็มีหลุดเสมอด้วยทางฝั่งปีเตอร์โบโลถึงแม้ว่าจะชนะมา 2 เกมติดแต่เอ็นมองว่าเห็นเด็กราคาบอลเจ้าบ้านสวอนซีต่อแพงๆแบบนี้ก็มีโอกาสนะฮะมีโอกาสทางฝั่งเจ้าบ้านสวอนซีที่จะคว้า3คะแนนในเกมนี้นะครับผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 6 เกมนะฮะมีชนะเกมล่าสุดนะฮะที่นะฮะ ก่อนที่จะมาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ในบ้านตัวเอง 2-1 คือนะฮะไปเยือนฮันซิตี้ชนะมา 2-1 เช่นเดียวกันซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะเล่นเป็นทีมเยือนแพ้รวดมาถึง 5 เกมติดนะครับโอ้โหเอ็นมองว่าเกมนี้แฮนดิแคปราคาบอลอยู่ต่อทางหงขาวสวอนซีนะที่ขึ้นครบลูกมีโอกาสมากกว่าในเกมนี้นะครับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ครับอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านสวอนซีซิตี้ต่อไปเลยครับที่ขึ้นครบลูกเป็นทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของ Aceทีเด็ดคีติดขัดปัญหาเรื่องไหนอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมลีกไหนเพิ่มเติมสำหรับบอลวันเสาร์ในบอลค่อนข้างเยอะนะครับทักมาหาอาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
กราบสวัสดีโอแมบองปะโอนกุ๊บกุ๊บกันเนียทุกท่านนะครับนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับก็เป็นทีเด็ดบอลนะประจำวันเสาร์ที่30ตุลาคม2564นะครับทุกท่านก็สำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับตะเข่งเต็งบอลหยิบยกทีเด็ดบอลมาฝากนะฮะให้เพื่อนๆสมาชิกท่านหนึ่งตัวด้วยกันเป็นคู่ระหว่างสเปอร์นะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแมนยูไนเต็ดนะครับทุกท่านกับวันนี้นะครับทั้งคู่ต้องมาเจอกันกับ rate ราคาที่แคปราคาหน้าบอลเปิดมาให้ทางด้านแมนยูนะครับต่อที่ราคาปอปอนะครับทุกท่านฟอร์มนะครับของทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับก่อนที่จะมาเจอกับทางด้านแมนยูซึ่งอยู่อันดับที่ 6 ของตารางเนี่ยนะครับกับผลงานในการลงเล่น 5 เกมนัดหลังสุดนะครับเป็นการชนะ 2 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดนะฮะก็บุกไปแพ้กับเวสต์แฮมมานะครับนะที่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่1-0นะครับท่าน ส่วนนะครับ ทางด้านแมนยูนะครับนะซึ่งเป็นทีมอันดับที่ 7 ของตารางนะฮะก็ถือว่าอันดับสูสีใกล้เคียงกันนะครับตอนนี้โอ้โหต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าฟอร์มแม่งค่อนข้างย่ำแย่สุดๆนะฮะไม่ชนะผู้ใดมาเลยนะครับในลีกมา 4 นัดติดแล้วเป็นการเสมอ1แล้วก็แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็แพ้คาบ้านนะครับให้กับศึกแดงเดือดนะลิเวอร์พูลนะครับแพ้ไป 5-0 เลยนะครับนัดนี้นะครับนะโอ้โหทั้ง2คู่ต้องมาเจอกันในเรื่องสภาพความพร้อมแล้วนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านของทัปเปอร์เนี่ยนะครับจะไม่มีทางด้านไลอันนะเซซิยงนะครับที่มีการบาดเจ็บส่วนของทางด้านทีมเยือนแน่นอนนะครับไม่มีปอป็อกบาแน่นอนนะติดโทษแบนนะครับในนัดล่าสุดนะครับโดนใบแดงไล่ออกไปนะครับทุกท่านสำหรับคู่นี้นะครับจาก rate ราคาที่เปิดมาเป็นราคาปอปอนะครับตะเข่งเต็งบอลมองว่าจากสถิติและฟอร์มเดิมของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าเปิดมาไม่แปลกนะฮะแต่ฟอร์มส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเป็นทางด้านแมนยูนะที่สามารถทำได้ดูดีกว่านะครับนะเป็นการเจอกัน10นัดหลังสุดเนี่ยนะครับเป็นทางด้านแมนยูที่ชนะไปถึง6เสมอ1แล้วก็หลุดแพ้กับทางด้านฮอตแนมฮอสเปอร์นะครับนะถึง3นัดด้วยกันนะครับส่วนฟอร์มที่เคยเจอกันในบ้านของทางด้านฮอตแนมฮอสเปอร์10นัดหลังสุดเนี่ยนะครับค่อนข้างสูสีคุกกี้ปุ๊ปปี้กันนะครับคู่นี้ก็สกอร์เนี่ย <coughs> มีให้เห็นนะครับจบสูงได้ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีให้เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับวันนี้นะครับให้อยู่ต่อแมนยูไปที่ราคาปอปอนะครับและก็มีโอกาสนะครับที่จะจบสกอร์สูงให้เห็นนะครับทุกท่านทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูใน rate ราคาค่าน้ำนะฮะลองรอเช็คอีกทีแนะนำให้กดสดไปนะครับสำหรับคู่แรกวันนี้ที่เข่งเต็งบอลหยิบยกมาให้เป็นทีเด็ดบอลมัดรวมสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับนะที่อยากได้ทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะหรืออยากจะเข้ากลุ่มกับตะเข่งเต็งบอลนะครับนะเพื่อรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะเป็นตัวซูเปอร์ VP โค้ด VIP เนี่ยนะครับทุกท่านก็เหมือนเดิมเลยนะครับนะ @kh168 เข้ามาสอบถามนะครับที่มุมซ้ายบนที่ท่านได้มองเห็นเนี่ยนะฮะตัวเขียวๆนะครับ @kh168 เข้ามาสอบถามนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวีดัสสวัสดีครับผม
อ่ะก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมกันอีกเหมือนเคยนะครับเอานี้เป็นบอลทางด้านโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับเป็นคู่ระหว่างเอสโตริลเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมเบนฟิก้านะครับอันดับที่1นะเลยราคาต่อมาที่โอ้โหค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับเปิดมา1ลูกไหลตอนนี้เป็นราคาลูกควบลูกครึ่งไปแล้วนะครับทั้งที่อันดับไม่ค่อยได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับอันดับที่4นะครับเจออันดับที่1เนาะ แล้วก็ไปเยือนด้วยแต่เต่าค่อนข้างแพงนะสำหรับเบนฟิก้านะครับผม มาดูราคาน้ำกันก่อนนะครับราคาน้ำจริงเปิดมาที่1ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.88 แล้วก็จ่ายทางด้านทีมเยือน 1.02 นะครับส่วนตัวเนี้ยนะครับราคาไหลไปเป็นลูกควบลูกครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทางด้าน เจ้าบ้านนะครับก็ยังจ่ายเยอะอยู่เหมือนเดิมก็คือ0.92 นะครับแล้วก็ทางด้านทีมเยือนนะครับเป็น 0.98 นะครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2เนี่ยนะครับเรทแรกจ่ายทางด้านเจ้าบ้านนะครับ7บาทจ่ายทางด้านทีมเยือน 1.45 นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยลดลงมาอีกแล้วนะครับเป็น 1.40 เลยแล้วก็ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเป็น 8 บาทนะครับราคาแฮนดิแคปหน้าบอลกับราคา1คูณ2นะค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับทางด้านบอลต่อเบนฟิก้าจริงๆนะครับสำหรับคืนนี้ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับปัจจุบันไหลเป็น2ลูกครึ่งครบ3ก็ถือว่าสมดุลมากๆนะครับสำหรับบอลต่อแต่จะให้ดีกว่านี้ก็ต้องเป็น3ลูกนะครับบอลต่อถึงจะมีสิทธิ์ที่จะชนะเยอะนะครับแต่ว่า เปิดมา2ลูกครึ่งครบ3นะครับถือว่าก็ยังดีกว่าเป็น2ลูกครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจิ้มไปเถอะนะครับวันนี้บอลต่อมีภาษีดีกว่าจริงๆนะครับส่วนสถิติเจอกัน ของทั้งสองทีมนะครับ10นัดล่าสุดก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบอลเบนฟิก้านะครับที่ชนะได้นะครับ2 4 6 8 9 นัดเลยนะครับเบนฟิก้าชนะไปถึง9นัดที่10นัดที่เจอกันนะครับ เสมอกันไปนัดหนึ่งเสมอกัน 3-3 นะครับวันนั้นได้เล่นของบ้านเบนฟิก้านะครับสถิติตรงนี้นะครับเบนฟิก้าเหยียบหัวเอสโตริลขาดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอจิ้มไปเถอะนะครับส่วนด้านฟอร์มล่าสุดของเอสโตริล5นัดล่าสุดนี้นะครับเป็นการชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1นัดส่วนทางด้านเบนฟิก้ากันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดนี้นะครับเป็นการชนะไป1นัดแพ้2แล้วก็เสมอ2นะครับถือว่าฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่แต่วันนี้ยังมีราคาต่อลูกควบลูกครึ่งขนาดนี้นะครับคิดว่าน่าจะ บทเอาชนะได้แน่นอนนะครับสำหรับทางด้านเบนฟิก้านะครับ1ลูกมีแน่นอนรอลูกที่2กินเต็มกันได้เลยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับแอดไลน์มาได้นะครับ @ym688 หรืออีกช่องทางหนึ่งคือ @ym99168 ก็ได้นะครับขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าให้ต่อทางด้านเบนฟิก้าที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนนี้ลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วก็ฝากแชร์ให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมด้วยนะครับผม วันนี้พี่จัมโบ้เอก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นกันแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังบทวิเคราะห์หรือทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้นะครับพี่จัมโบ้เอขอฝากไลน์ส่วนตัวนะครับผม @jam688 นะครับใครต้องการเข้ามาพูดคุย เป็นการส่วนตัวพี่จัมโบ้เอนะครับผมหรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพื่อนๆแล้วพิมพ์คำว่า @jam688 นะครับแล้วห้องพรีเมียมมีอยู่2ห้องนะครับบอกเลยไม่มีค่าเข้าห้องไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ห้องพรีเมียมไม่ต้องกลัวเหงาครับเพราะว่ามีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่นะครับมีทั้งกีฬาครับก็จะมีการให้ทีเด็ดกันทั้งวัน แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดวิเคราะห์บอลให้ฟังก่อนการเตะด้วย แล้วก็ในส่วนของ กาสิโนนะครับก็จะมีการนำเล่น 5 รอบต่อวันบอกเลยว่าทั้งเซียนทั้งสมาชิกพูดคุยกันสนุกสนานกันมากๆเอาละครับมาเข้าที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้เลยดีกว่านะครับผม จะเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับวันนี้เป็นคู่ระหว่างแอตตาลันตาที่อยู่อันดับ 5 ของตารางพบกับลาซิโอที่อยู่อันดับ 6 ของตารางครับคู่นี้เนี่ยราคาที่เปิดมาล่วงหน้าให้เจ้าบ้านแอตตาลันตาต่ออยู่ที่ราคาปอปอหรือเสมอควบครึ่งแล้วจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอก็ต้องบอกก่อนว่าราคาที่เปิดมาล่วงหน้าพี่จัมโบ้เอดูตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็มาทำคลิปให้ช่วงเช้าแต่ทีนี้เนี่ยจากที่พี่จัมโบ้เอไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นมาคู่นี้สูสีกันมากๆนะครับผมและนัดล่าสุดนะลาซิโอก็บุกมาชนะ แอตตาลันตานะครับในบ้านของแอตตาลันตาไป1-3แต่ว่าพี่จัมโบ้เอดูแล้วเนี่ย เกมก่อนหน้าเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมา วันนี้นะครับพี่จัมโบ้เอดูหลายๆอย่างแล้วขอยิงลำแสงใส่ครับเลือกเชียร์ที่แอตตาลันตานะครับพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่แอตตาลันตาต่ออยู่ที่ราคาปอปอหรือเสมอควบครึ่งนะครับตรงนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวพี่จัมโบ้เอเท่านั้นชอบก็ตามมาได้ไม่ชอบก็สวนกันไปพี่จัมโบ้เอไม่ว่ากันแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ดูแลสุขภาพกันด้วยโควิดยังอยู่กับเราอีกนานครับพี่จัมโบ้เอ บอกเลยและเชื่อมั่นว่าเป็นอย่างนั้นยังไงแล้วเนี่ยก็ดูแลสุขภาพให้ดีครับขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดนะครับผมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม 2564 กันนะคะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้นะ ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา FC นะคะ ก็เป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันค่ะ คู่ระหว่างนะคะ เจ้าบ้านค่ะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ ทีมอันดับที่ 2 เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะ ของทางด้านทีมเยือนอย่างโคโลญจน์นะคะ ทีมอันดับที่ 9 ค่ะ เตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะคะ ข้อมูลค่ะ ของทั้ง 2 ทีมนี้ที่เคยเจอกันมานะ 5 นัดนะคะ 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านนะคะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะก็ชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 1 แพ้ไป 1 นะ แล้วก็ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็เป็นการชนะรวดกันเลยทีเดียวนะคะ 5 นัดกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโคโลญจน์นะคะ ผลงานค่ะของการเล่นนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไป 1 เสมอ 2 และก็แพ้ไป 2 เรทราคาล่วงหน้านะคะ ก็เปิดมาที่เรทราคาลูกครึ่งค่ะ แล้วก็เรทราคาปัจจุบันก็เปิดมาที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะคะ แต่นะคะเป็นทางด้านเจ้าบ้านค่ะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่ 1.06 แล้วก็เรทราคาปัจจุบันก็จ่ายน้ำล้นเหมือนกันค่ะจ่ายน้ำล้นไปที่ 1.07 ค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างโคโลญจน์นะคะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ 0.84 แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ 0.86 ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะทางด้านทีมเยือนอย่างโคโลญจน์นะคะ ดูเป็นรองอยู่นะคะ ทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ทุกมุมกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะ แต่นะคะต้องมองว่าโคโลญจน์เองนะฤดูกาลนี้พวกเขาก็ถือว่านะคะ เล่นในเกมลีกได้ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นพอตัวอยู่เนาะแพ้ยากอยู่พอสมควรนะคะ บวกกับเจ้าบ้านเองนะคะ เกมนี้ค่ะ ไม่มีหัวหอกตัวเก่งอย่างฮาแลนด์ด้วยฮาแลนด์หรือว่าฮาแลนด์เลยทีเดียวนะคะ ที่ต้องพักยาวไปเลยเนาะน่าจะทำให้เกมรุกนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ลดความน่ากลัวลงไปได้อยู่เยอะเลยทีเดียวนะ เกมนี้ค่ะอิงดาวมองว่านะถ้านะคะเจ้าบ้านนะจะชนะก็อาจจะชนะไม่ขาดนะคะ ทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวนะขอเลือกเชียร์นะคะ ไปทางด้านทีมเยือนอย่างโคโลญจน์เนาะลองไปที่เรทราคาลูกครึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ ชอบก็จัดขัดก็สวนนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าติดขัดปัญหาตรงไหนทักไลน์มาคุยกับอิงดาวได้เลยค่ะที่ @ing688 ค่ะ ขอให้สมาชิก FC นะคะเฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ